พูดให้ฟังอีกทีนะครับ จะยาวจริงชื่อนะครับชื่อแบบศัพท์ เป็นทางการนะครับราชาศัพท์ อย่าลืมนะครับเข้ามา พบกันได้ทุกๆวันนะครับนะกับสัตว์ส่องล่องไปเรื่อยนะครับเราก็พา ไปชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามที่ต่างๆสถานที่เที่ยวนะครับ เที่ยวง่ายๆเที่ยวด้วยตัวเองนะครับที่นี่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับนะงานก็จะมีถึงวันที่27กันยานะครับ นะ อย่าลืมนะครับแวะมานะครับงานจะมีถึงวันที่27กันยานะครับ อันนี้ผมจะพาเดินรอบๆบริเวณวัดนะก็จะตรงนี้จะสุดตรงนี้ละแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ รอบเข้าชมนะถ้าใครอยากเข้าชมพิพิธภัณฑ์สำนักตรงสมเด็จ พระสังฆราชนะองค์สมเด็จพระสังฆราชนะครับตำหนักนะด้านในนะครับก็คือต้องมาต่อคิวนะครับรับบัตรนะครับ เนี่ยก็จะได้เห็น การประดับไฟนะฮะสวยงามนะ สวยงามก็คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมนะฮะทุกมุม นะมีความสวยการจัดไฟจัดอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมาก นะใครไม่เคยเข้าวัดเข้าวาก็ลองมาเข้าวัดบ้างก็ได้นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะบางครั้งบางคนยังไม่เคยมาวัดในเมืองฝั่งพระนครนะอันนี้คือฝั่งพระนครนะครับฝั่งธนก็จะอีกฝั่งอีกฝั่งนะส่วนมากจะเป็นวัดดังนะในกรุงเทพมหานครนี่ส่วนมากระดับเกจิ
หลบหน้าหมดเลย
เยอะ
ไอ้นี่คือหมดแล้วใช่ไหม
จอดรถเอางี้ดีกว่าผมแนะนำจอดสนามหลวงนะครับ นะจอดสนามหลวงแล้วก็นั่งรถบัสฟรีมาที่วัดได้เลยแต่ถ้าว่าจอดรอบๆต้องเสี่ยงนิดนึงรอบๆรอบๆบริเวณวัด รอนานแล้วก็อีกอย่างคือค่อนข้างจะ หาที่จอดยากนะครับ กลางวันก็หาที่จอดยากนะฮะกลางคืนก็ยิ่งยากใหญ่นะเพราะคนมาชอบมาเดินเล่นมากินข้าวมาหาของกินนะ ต้องเผื่อไว้นะครับก็คือจอดได้ที่สนามหลวงนะแต่มีรถบัสนั่งมาฟรีนะครับ อย่าจอดนอกเหนือจากตรงนี้นะเพราะว่าโดนล็อกล้อนะครับไม่คุ้มนะเพราะว่าแอดเคยโดนล็อกล้อนะ เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็เสียเวลาแล้วก็ต้องเสียค่าวินมอไซค์ไปกลับโอ้ยวุ่นวายนะครับ ใช่ครับวัดสุทัศน์ ตรงเสาชิงช้าครับ ก็คือไม่แนะนำให้จอดริมถนนเอาอย่างนี้ดีกว่านะ เอาแบบว่าเคารพกฎหมายก็จอดที่เขาให้จอดฟรีก็คือสนามหลวงอะนะ บริเวณรอบๆก็อย่าไปจอดเลยเพราะว่ามันก็เสี่ยงอะนะ ถ้าจอดผิดที่ผิดทางก็ นะครับ ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนนะครับก็เย็นสบายดีครับ เพราะว่าผมเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้วนะไม่ร้อนอยู่แล้ว จิตใจสะอาดก็ไม่ค่อยร้อน <laughs> ข้างในก็จะเป็นพระประธานนะครับศาลาการเปลี่ยนวัดสุทัศน์นะครับนะเป็นพระพุทธเศรษฐมุนีนะครับ ด้านบนนะ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปเพราะว่ายังไม่ได้เดินขึ้นไปเลย จริงๆศัพท์ ถ้ามุดเรามาบ่อยๆมันจะพูดได้นะ ไม่ศัพท์พระโอเคแต่ถ้าว่าศัพท์ทางราชาศัพท์ของกษัตริย์อย่างเงี้ยบางทีมันเขาเรียกว่ามันชื่อยาวมากนะครับนะบางทีผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผิดนิดผิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะพาไป กราบไหว้ด้านบนนะครับ ด้านบนนี่ก็คนเยอะ มีโอกาสก็มาไหว้พระไหว้เจ้ากันบ้างนะครับ ใช่ครับเที่ยวงานวัดสุทัศน์ครับ เชิญนะครับเรียนเชิญทุกคนนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาได้นะครับมากราบไหว้ นะครับ เวลามาวัดแล้วก็ต้องมาให้ถึงทุกโบสถ์นะครับ ผมเคยมาตอนช่วงกลางวัน โอ้โห นั่งนี่เย็นเย็นแบบไม่แทบไม่อยากออกไปไหนเลยจริงๆ เวลาเข้ามาในวัดหลวงนะ วัดอารามหลวงเนี่ยคือแบบ เย็น นะ ข้างในก็จะเป็น พระประธานนะครับพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะครับ งานจะมีถึงวันที่27นะ ถ้างานที่มีสินค้าขายมีประดับไฟก็ถึงวันที่27นะแต่วัดจริงๆเปิดทุกวันนะครับ นะวัดเปิดทุกวัน แต่งานจะมีถึงวันที่27นะครับ จอดรถที่สนามหลวงดีกว่านะครับแนะนำจอดที่สนามหลวงนะเพราะว่าบริเวณรอบๆวัดนี่คือมันเต็มแน่นเอียดนะฮะ ต้องวนหน่อย วนแล้วก็ไม่ได้จอดด้วยนะครับนะและเสี่ยงด้วยนะถ้าจอดแบบว่าผิดที่ผิดทางนี่ก็โดนล็อกล้อไม่คุ้มนะครับนะไม่คุ้มนะผมว่าไปจอดสนามหลวงแล้วก็นั่งรถฟรีรถบัสฟรีดีกว่านะของกทมนะกทมเขาจะมีรถบัส ให้ขึ้นฟรีนะครับรับส่งฟรีนะครับ นะมีหลายจุดเลยนะครับไปส่งหลายจุดนะครับ มีส่งที่สนามหลวงมีส่งหลายๆที่นะครับผมก็ไม่เห็นนะว่ามีที่ไหนบ้างแต่เมื่อกี้ได้ยินว่าหน้าวัดเขามีรถฟรีนะครับ มีรถบัสฟรีนะครับนะไม่ต้องเดินนะครับสบายๆ นะครับรอบหนึ่งก็มาได้เป็นร้อยคนนะครับ จอดดิโอลด์สยามก็ได้แต่ต้องเสียเงินนะฮะต้องเสียเงินถ้าริมถนนก็คือตรงพาหุรัดได้นะครับ ริมถนนพาหุรัดได้แต่ก็ไม่แนะนำดีกว่าเพราะว่าไม่รู้ว่าจอดวันคู่วันขี้อะไรอย่างเงี้ยที่จอดฟรีนะ ก็แนะนำให้จอดเสียเงินก็คือในดิโอลด์สยามก็ได้นะครับ ในดิโอลด์สยาม เพราะว่าแถวเสาชิงช้าไม่มีที่จอดนะเอาจริงๆเลยแบบว่า ยิ่งมีงานนี่ไม่มีที่จอดครับทุกคน อย่าเชื่อแอดมิน แอดมินเคยโดนล็อกล้อแล้วแบบว่า นะไม่คุ้มครับไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับต้องที่ต้องจ่าย นะครับ งานมีถึงวันที่27นะครับนะ งานเฉลิมพระเกียรตินะครับรัชกาลที่8นะครับครบรอบ100ปี วัดสุทัศน์ครับผมงานมีถึง วันที่27กันยายน2518นะครับตั้งแต่ 11 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่ง
เพลงสนุกอยู่นะ
ก็ประมาณนั้นแหละครับเมื่อก่อน800นะแต่ตอนนี้ทำไมเหลือ750งง มีอะไรทานบ้างก็มีเยอะนะเมื่อกี้ก็เดิน ก็มีเยอะอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาก็เริ่มทยอยเก็บเพราะว่าปิด 2 ทุ่มครึ่งนะครับ นะปิด 2 ทุ่มครึ่งตอนนี้คนก็ทยอยเก็บ นะครับ ไม่ได้ว่า เอาของคุมร้านบางร้านก็คุมไว้นะครับเพราะว่ามันมีเสื้อผงเสื้อผ้า อะไรเยอะแยะมากมายเลย อ๋อผมทานมาแล้วครับผมทานมาจากคลองบางหลวงนะ ผมทานมาจากตลาดน้ำคลองบางหลวง เนี่ยมีโต๊ะเก้าอี้มีหญ้าเทียมให้นั่งสบายๆนะ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวแจ่วฮ้อนสารคามจานเด็ด ก๋วยเตี๋ยวคลุกผัดไทยเนี่ยเก็บกันหมดละนะขายดี งานวัดสุทัศน์จ้าวัดสุทัศน์ วัดสุทัศน์ครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก ทองม้วนนะครับ อุ้ยมีลาบเป็ดด้วย หมดซะละ ผมนี่แม่งไอดอลผมเลยนะลาบเป็ดเนี่ย เนี่ยดูซิหมดยัง น่าทานหรือเปล่า ลาบเป็ดนี่จริงๆต้องเป็นแบบ feeling แบบเน้นหนังนะ แม่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ลาบเป็ดลาบเป็ด โอ้โห ต้องมากินพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่มีแล้ว อันนี้คือ เม็ดเกลี้ยงฮะ
ลาบเป็ดอุดรจ้าลาบเป็ดอุดรนะจ้า
ลาบเป็ดอุดรจ้า รับเป็ดหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อ
กำลังเอาเป็ดมาจากอุดรจ้า
อ๋อกำลังเอาเป็ดมาจากอุดรนะครับต้องมาพรุ่งนี้นะ
มาพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
หมูทอด
แม่อร่อยนี่ให้ต่อยคนข้างๆนะครับ <laughs> ร้านนี้ต่อย <laughs> อร่อยจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่ นะขนมจงขนมจีนก็มีนะครับขนมจีนน้ำยาขนมจีนน้ำยาหมูน้ำยาป่าน้ำยาซาดิสก็มีนะโอ้โหตอนแรกนึกว่าพูดเล่นมีจริงนี่ น้ำยาซาดิส นะครับของ โอ้ ป้านี่ก็เป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ชนกระเด็นไม่ขอโทษสักคำเลย ถ้าเป็นพม่ากูไม่ว่าเลยนี่เป็นคนไทยแม่งชนไม่ขอโทษสักคำเลยบ้า รีบ รีบอะไรนักหนาจะป้า ดีนะขาเข่ายังดี ไม่ใช่ล้มเล้มไปนิด <laughs> อยู่วัดสุทัศน์นะจ๊ะพรุ่งนี้มาได้นะครับนะก็ตอนนี้ก็หมดกันละ นะเพราะเวลานี้ละคนเป็นพัน นะ คนไม่ใช่หลักร้อยนะหลักพันนะครับ
เดี๋ยว เมื่อกี้เดี๋ยวเดินผ่านไก่ทอดหมดยัง
ใช่ก็คือ ไม่ก็ไม่น่าจะแบบมีมารยาทอะนะชนแม่งแบบชนแบบ ว่า ชนกระเด็นนะเอางี้แต่ตัวเซอะแต่ผมก็ไม่ได้อะไรนะผมก็หันไปมองเขาแต่เขาก็เดินก้มหน้าไปเลยเว้ย